สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมาติดตามแม่น้องเฟสเมื่อวานนะคะแม่น้องเฟสเข้าไปที่บ้านก็บอกว่ามีคนมากระซิบบอกที่ข้างหูก็เลยนะคะมาติดตามแม่น้องเฟสที่บ้านนะคะแล้วก็มีตัวเลขของน้องเฟสด้วยที่บอกในวันวิสักบูชาวันนี้แม่น้องเฟสบอกว่าอยากจะบอกตัวเลขกับเอสซนานแล้วนะคะที่แอดไม่ได้ติดตามแม่น้องเฟสเพราะว่าน้องเขาไม่บอกตัวเลข วันนี้นะคะก็ได้มาติดตามน้องเฟสแล้วก็แม่น้องเฟสบอกว่ามีองค์ลงด้วยเนะาะ <c oughs> มีคนกระซิบที่ข้างาหูนะคะอโอเคนะคะก็ติดตามแม่น้องเฟสคนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเลขที่จะให้ F4 นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะตอนนี้ก็จะออกไปทำงานแลวใช่ค่ะ สาขาวิชาก็คือจะจุดทูปเนาะปกติแล้วเราจะกราบครูบาอาจารย์ตลอดวันนั้นก็จุดทูบเรากราบอยู่น้องเขาขึ้นไปคราบเราแม่ให้พี่กราบด้วยก็เลยกราบกันนี้ไม่มีหมอนนี่เขากราบเขาก็ถามว่าแม่ไม่ต้องใช้หมอนหรอเราบอกไม่ต้องใช้หมอนหรอกเราก็กราบแบบนี้แหละลูกโดยการที่เอาดินใส่ในกล่องขนมเขากล่องขนมเร่องอะไรไหนที่เขา ตุตีอาใช่ที่เขาชอบเั๊มาตีเป็นกลองอ,ะอ่ะที่เปิดได้ปิดได้น่ะที่มันมีพวกตัวกระตูนฝรั่งอยู่นะ่ะนั่นแหละก้าวดินใ่แล้วก็ปักทูบปักเทียนก็ขึ้นไปก็คิดแค่ว่ายังไงก็ได้ให้เราได้กลับนะในวันนั้นนะพอน้องเขาขึ้นไปปุ๊บเขาขอกราบด้วยเราก็อนุญาตให้กราบทีนี้พอกราบปุ๊บน้องเขาบอกว่าของพี่ไม่มีหมอนแม่เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกอยู่ที่จิตศรัทธาลรากราบยังไงก็ได้เพียงแค่ว่าให้เราได้กราบพอกราบปุ๊บแม่ก็เลยแย่เล ไหนบอกในซี่ว่างวดนี้เลขออกอะไรเขาก็พูดออกมาว่าแ0 5ศูนห้าเลยถามว่าแล้วคุณแม่จะถูกเลขไหมบอกคุณแม่ไม่ต้องเล่นนะเออคุณแม่ไม่ต้องเล่นนะนี่คือคําพูดของน้องเกสที่อยากจะให้ถ่ายทอดให้ฟังส่วนของคุณแม่นี่คือทํางานอยู่ดีๆนะแล้วแปลกมากเลยคือได้ยินเต็มหูเลยว่าเนี่ยคุณแม่ตื่นเต้นยังไม่หายเลยคุณลุกคะคุณแม่ได้ยินว่าหกหนึ่งสี่ พอได้ยินปุ๊บหกหนึ่งส so ี so ่คุณแม่หาดินสอไปจับดินสอของพอปุ๊บว่าจะเขียนผู้เขียนไม่ได้ของท่านก็เลยเก็บไว้คืนปักไว้ที่เรืมโต๊ะเขาคืนเสร็จแล้วก็น้องๆ้องเขาทํางานอยู่น้องๆ้องเขาก็พูดถึงตัวเลขกันว่านู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ไอเราก็ใส่ใจตรงที่ว่าหกหนึ่งสี่นี่มันตรงตัวเลขของเราที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้เลยนะออืมที่คุณแม่บอกว่าได้ยินนี่ได้ยินจากน้องข้างๆที่เขาพูดกันหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่านั้นเวลานั้นนภพยบาลยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ คุณแม่เข้าไปคนเดียวแม่เข้าไปกวาดห้องนั้นเป็นเป็นห้องเก็บพัสดุที่อยู่ข้างในซึ่งมันไม่มีคนเลยนะเวลานั้นนะเพราะว่านอกพยาบาลเขาก็เตรียมตัวข้างนอกอยู่คุณแม่ยังคิดเลยว่าเอ๊ะเราหูแว่วรอเปล่าแต่มันไม่ใช่คือมัน,ม,นมันเป็นเสียงแบบเสียงเหมือนคนแกๆ่ๆเสียงแบบผู้ชายแกๆ่ๆห้าวๆพูดออกมาซึ่งก่อนหน้านั้นงวดนั้นคุณแม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงเด็กตัวเล็กๆมาพูดแต่รอบนี้มันเป็นเสียงคนแก่ ซึ่งพูดแล้วมันก็มันแปลกแปลกมากมากเลยแล้วเป็นอะไรที่คุณแม่เคยคิดว่าเออเขาเขาอยากซื้ออะไรกับเราหรือเปล่าเขาอยากบอกอะไรเราหรือเปล่าเพราะเราตึงมากเลยคือว่าการเงินเราไม่คล่องการยอมรับเลยนะว่าการเงินเราไม่คล่องแต่เราพยายามที่จะดิ้นรนแล้วเต็มที่แล้วบางครั้งคุณแม่คิดว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณแม่นับถือบูชาโดยตลอดคืามีอยู่จริงเขาอาจจะเมตตาคุณแม่ผันผันสิ่งแบบนี้ก็ได้อมันเป็นอะไรที่เร้นลับ แต่คุณแม่ไม่จิตศรัทธามากแม่เชื่อว่าค่ะน่าจะเป็นตัวเลขมหาสจรอืนตัวเลขมหาสารเจนของคุณแม่นี้ย้ำอีกทีเลขอะไรคะเมื่อกี้หกหนึ่งสี่ค่ะหกหนึ่งสี่คือแปดสิบห้าแล้วพอคุณแม่จรเดินออกใหม่อีกรอบนึงคุณแม่ไปเข้าห้องน้ําอันนี้ได้ยินเต็มๆเลยหกเก้าก็เลยอยากฝากให้เอฟซีไปลองดูนะคะเผื่อใครที่เขาจะมีคนเดิมใช่ไหมคะไม่ค่ะ อันนี้หกกลานี่เป็นเสียงผู้หญิงใสๆเสียงแบบใสกิกเลยพี่นี่หนูไม่ไหวมันคุณนเลยแล้ขอจบแค่นี้ได้ไหมอมอ่ะนะคะก็มีเขาเรียกว่ามีองค์ใช่ค่ะยไหมคคุณแม่เป็นคนมีองค์อยู่แล้วคุณแม่เป็นร่างทรงมาก่อนคแล้วคุณแม่ชอบที่จะไปลงตามต้นไม้อ๋อมะค่ะคุณแม่ก็ลงอะไรอะไรคุณแม่ก็ลงครั้งสุดท้ายคุณแม่ลงต้นสดเดาเขาตามมาบอก มันก็ถูกอยู่นะแต่คนที่ถูกเขายังไม่ได้ดาเนินการใดๆเลยคือรองไปก่อนอืแต่เจ้าของที่ที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนที่มีสิทธิ์เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปราหรือว่าคุณแม่ได้ไปบนอะไรไว้เดี๋ยวเขาก็มาบอกคุณแม่ไม่ได้บนนะคะคือทุกครั้งถ้าคุณแม่บนคุณแม่กลัวรอบนี้คุณแม่เลยคิดว่าไม่เอาฉันไม่บนดีกว่าเพราะว่ากลัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวนะเราก็ห้าสิบห้าสิบครูบาอาจารย์ของเราไม่กล้าท้าทายท่านคุณแม่เคยโดนมาแล้ว ก็เลยบอกว่าทางนั้นเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปรำเดี๋ยวรอก่อนก็คือเราอย่างนัดแนตกันไม่ได้เดียไม่พร้อมแปลว่าสิ่งที่คุณแม่ได้ยินเนี่ยคิดว่าเขามาให้โชคไหมอาจจะเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนั้นที่เขาตามมาก็ได้อืในความเชื่อของคุณแม่นะตามมาก็ขอให้ได้โชคขอให้ได้โชคได้ละคุณแม่นะคะใช่คุณแม่บอกว่าคนนั้นคนนั้นคือเขาได้แล้วนะแล้วเขาก็เป็นงวดที่แล้วคุณแม่ไปเอาในได้ ได้เลขไหมได้ค่ะได้ห้าสามกับศูนย์เก้าซึ่งเรายังไม่ได้ทําอะไรเลยยังค้างรำอยู่ในการกี่เรได้บนไว้ว่าไม่ได้ไปรำให้เขาเลยยังใช่ยังไม่ได้รำถวายเขาแล้วก็ตามมาเขาทวงมาโดยตลอดคือเราไปที่ไหนกันแล้วแต่สมองเราจะจดจำไว้ว่าเออค้างนี่นาแล้วรำเองหรือเปล่าคะอาจจะต้องเป็นคุณแม่อาจจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ต้องรำแต่ทางนั้นเขาจะจะเตรียมมาสักกี่คนคุณแม่ไม่รู้แต่เราไปวันนั้นก็คือมีหนึ่ง สองสามแล้วมีเด็กผู้หญิงเข้ามาสมทบอีกคนหนึ่งซึ่งเขาทําพิธีไปแล้วนะนนไม่จำได้ล้คะคุณคุณแม่ไปทําพิธีที่ต้นอะไรคะสะเดาค่ะต้นสะเดาใช่พิธีกรรมนี้ก็คือได้บนไว้ว่าจะเอานางรําไปรําถ้าออกเลขที่ไม่ค่ะปู่ที่เข้าร่างคุณแม่คือขออนุญาตพูดนีกนึงนะคะคนที่เขาสมทับกับร่างเราที่เขาเข้าเขาบอกว่าจามาดูรําถวายนะเขาว่าอย่างนี้ค่ะเขาต้องการดูรําถวายนะสามรอบแล้วเขาเจาะจงด้วยว่าผิงคนนั้นจะถูก ศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือถูกจริงๆ,งๆค่ะจริงๆนี่คือค,คนที่ไปนี่ก็คือถูกทั้งหมดมไม่ไม่ไม่ทั้งหมดค่ะมีคนถูกแค่คนเดียวถูกลอตเตอรี่ศูนย์เก้าก็เข้านะสูวดงวดที่เป็นศูนย์เก้าไหมมดที่ผ่านมาเนะะี่ยค่ะทูบด้วยมันตรงกันสามอย่างทั้งเลขทูบตรงกันกับทั้งเลขฝาเมืม่อไรม<า>มคุณแม่งงจะไปทําพิธีอีกแอดจะได้ตามไปคืออยากให้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงที่เขาถูกมากกว่า ถ้าเขาได้อยู่ในพิธีที่จะเขาจําเขาน่าจะจําได้เหตุการณ์ในวันนั้นงวดนี้ใช่ค่ะมันก็จะสามารถวันไหนคะคุณแม่ที่จะไปยังไม่มีกําหนดเลยค่ะใกล้แล้วนะแม่นี้วันที่ยี่ห้าแล้วนะแต่ว่าคุณแม่บอกว่าไม่ได้ไปรำให้แต่ก็ตามมาให้ตัวเล่สองงวดแล้วไงมันผ่านมาแล้วหนึ่งงวดใช่ไหมแล้วเนี่ยมันคิดเส้นตายอ่ะ คุณแม่ก็ตื่นเต้นไม่หายนะไม่ใช่ว่าไม่ตื่นเต้นนะขณะเราหยุดกับสิ่งนี้แท้ๆยังตื่นเต้นมันเหลือเวลาแบบมันบีบเข้ามาไงครัางรำเขาเจ้าตัวเขาคุณแม่ก็ย้าเขาไปแล้วประมาณอีกหกวันใช่ครั้งนั้นคุณแม่เคยแล้วนะรอบหนึ่งคุณแม่พ่อน้องเฟสแหไะเป็นคนถูกถวายเขาช้านั่นคือระบนน่าจะเอาไก่เอาส้มไปถวายพ่อน้องเฟสติดธุระ ขายของอยู่อะไรอยู่ขายของขายเทปขายอะไรอยู่คือล่าช้าไปหน่อยเดียวคุณแม่โดนเล่นงานเลยตีหนึ่ง mm hmm. ไม่ได้หลับไม่ด้นอนจนเลยทั้งซอยอ่ะ mm hmm. วิง่งเข้ามาปุ๊บกระโดดต่อยรูนิดเดียวคุณแม่กระโดดออกมาจากนอกประตูแบบรู้เพต่อยแล้วก็นนวิง่งขายก็เลยแม่กลเลมมาบอกเองเลยแต่น,ะะน,นี่คือเขาเขาเหมือนเขาตามมาเพื่อความหวังดีเหมือนกับแบบว่าอยากให้คุณแม่ได้โชคได้ลาบแต่คุณแม่เป็นคนที่ไม่กล้าเล่นเองอื mm hmm. แม่จะฝากพี่น้องซื้อค่ะพี่น้องเอฟซีเนาะ คนนั้นซื้อบางคนนี้ซื้อบ้าแล้วแต่ความคุณแม่โชคดีของคุณหกหนึ่งสี่แล้วก็เลขสองตัวคือหกเก้าหกเก้าแล้วก็แปดศูนย์ห้าคือมันได้ไม่ครบถ้าคุณแม่ขาดตัวเดียวมันจะกลายเป็นลอตเตอรี่แล้วนะแล้วแปลว่าดกระซิบที่ข้างหูเลยอันนี้คือได้ยินในหูเลยค่ะได้ยินเต็มเต็มเลยเป็นเสียงผู้ชายก่อนกี่ครั้งคุณแม่ที่บอกกระซิบคุณแม่ี่กี่ครั้งครั้งเดียวแม่เสียงแผ่วๆไหม เสียงแหบแล้วก็เป็นเสียงคือคือเหมือนผู้ชายพออีกครั้งจะเป็นเสียงผู้หญิงใส่กิ๊กเลยนะเนี่ยแล้วมันเป็นตามที่ทงานลอคุณแม่คุณแม่คิดว่าเออต้องแก้บนแล้วล่ะเพราะว่าได้คือมันไม่เชิงบนนะคุณมันเป็นการที่แบบว่าเขาระบุไว้ว่าอรำถวายเขานะรำถวายมจะถูกอืเนี่ยมันแปลกตรงนี้ทําไมเขาเจะจงได้วันไหนจะไปรำคะคุณแม่ยังไม่รู้เลยค่ะต้องรองมะนันกินยัง เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเลขมหาจัทรย์เลขมหาจัรัเมื่อก่อนคุณแม่จะไปจะไปลงเลขแม่จะพูดกับพี่น้องที่จะไปนั่งเสือร่วมกันว่าปะพวกเราเบิกเงินเทวดาเงิชาวไทยเบิกเงินเทวดานี่ก็ต้องคนที่แค่ได้โชคจริงๆนะเออคนที่ได้จริงจริงคนที่โชคจริงจริงคือเขาได้แล้วเขาก็อยากได้อีกไม่ว่าแต่เขาว่าเราด้วยซื้อขนมเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับพี่แม่ต้องไปทำงานทั้งไม่หมดร้อยค่ะ คุณแม่ก็แบ่งปันให้กับเอฟซเดี๋ยวยังไงก็ถ้าคุณแม่ได้ไปทําพิธีนะคะราก็จะขอติดตามไปด้วยน่าจะไม่เกินวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจยังไม่ได้ถูบุวันที่เลยแต่ไกลไหมคะอยู่ที่ไหนคะไกลไหมคะไกลมากค่ะตรงข้ามโรงตรงข้ามโรงเรียนกวดนาหังอ๋อไปทางเส้นนู้นใช่ไม่ไกลนะสำหรับเราคุณใส่ขับรถไปได้ค่ะ ก็ถ้าได้ตัวเลขดีๆไกลแค่ไหนเอ็กก็จะไปเหมือนกันสู้เหมือนกันไม่คือเขาเป็นว่าเลขเทวดาเนาะช่วยเอฟซีแล้วนะนี่ช่วยเอฟซีขนาดนี้แล้วนะก็แบ่งปันเนาะแบ่งปันนะถ้ามันได้จริงแปดศูนย์ห้าเลขของคุณแม่นี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษชอบเลขกระซิบใช่ไหมคุณแม่ชอบแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแต่เลขกระซิบนี้ก็เป็นเลขเทวดานะคุณแม่อย่าลืม เทวดาสุดมากน้อยที่จะมาบอกแต่บอกแล้วก็ต้องซื้อถึงชอบไม่ชอบก็ต้องซื้อขึ้นบันไดไม่พูดกับลูกไม่จะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่าลูกเดี๋ยวไปเป็นเชฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่พูดเล่นอ่ะแต่พอพรอนั้นปุ๊บเรามายงเพื่มความฝันสมัยเป็นขั้นบันไดเป็นบันไดไม้ทุณแม่ไม่สามารถลงมาได้ในความฝันนะจะเล่าให้ฟังวันนี้ผู้หญิงอยู่หนึ่งคนและผู้ชายอยู่หนึ่งคนแล้วผู้หญิงหนึ่งคนอยู่้างบ้างไม่ต้องรีบลงมา ยังเมื่อคืนก็ฝันกันแต่เช้ามาคุณแม่จาไม่ได้เลยว่าฝันว่าอะไรได้ความฝันนี้ฝันฝันก่อนก่อนวันวิสาขะหนึ่งวันฝันเกินคือสภาข้ามันหนึ่งวันน้องเฟซ่วนมากจะไม่ค่อยให้แต่งวันนี้ก็คือได้งวดนี้เขาพูดแม่แต่เขาบอกว่าซื้อรถไอ้นั้นให้เขาอะไรคุณดินนะซื้ออะไรนะแล้วก็เช้าไม่ใช่แล้วไม่คอดันเกรดอะไรสักอย่างแล้วเกรดวดันเด็กอ อยากเชื่อตัวเช้ามากกว่าแล้วก็เช้าเนาะอโอเค <c oughs> ตัวเลขนี้หายากนานๆนะ <c oughs> เขาถึงจะบอกทีหนึ่งจริงนะนานๆแถาถึงจะบอกแต่ถามว่ามันก็เป็นความสุอ่อีเวนต์หนึ่งเนาะคนได้รู้อนะ <c oughs> ถึงคุณแม่ไม่พาไม่บอกเขาก็ทำอยู่ดีเขาก็ซื้ออยู่ดีข <Okay. S 2> เขาได้ดีๆเนาะเขาเขาเรียกว่าคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงค่ะแล้วแต่ดวงเนย ของคนเราถ้าดวงสมพงกันก็เป็นเลขที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งนะคุณแม่หกหนึ่งสี่หกสี่คุณแม่คุณแม่ชอบแปดห้าแล้วก็หกเก้าใช่สอมผัสนี้เลยหกเก้าหกหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ใช่เลขเก้าน้องเซฟก็แปดศูนย์เป็นเลขเก้ากับเลขสี่แต่ตรงกลางมันไม่ให้เห็นไง ุณแม่เลยโยงกันไม่ได้เพราะในเบี้ยแก้ของคุณแม่มันมันมันจะขึ้นพร้อมพันสามยันที่แม่จะแม่จะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้คือแม่โยงไม่ได้เป็นคนที่มีแค่เลขเก้าบวกเลขสี่เลขล่างส่างนะคะก็ใจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ F4 เป็นเลขที่แอดติดตามแม่น้องเฟสเงวดที่แล้วก็ได้นะคะไปเข้าส่งที่ที่ต้นอะไรนะคุณแม่สแตดค่ะสแตาดอือฮึขอโชคขอลาภเขาเราอยากขอได้ศูนย์เก้า ก็ยังไม่ได้ทําพิธีรําที่เขาอยากให้คุณแม่เขาชมรำได้ชมกันไปเนาะไม่ได้มาบอกแอดนะคะน้องเฟสนะคะบอกอยากกินขนมบายบายไปแล้วล่ะขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณน้องเฟสที่ให้ตัวเลขกับช่องคนมีฝันเป็นเลขเทวดาเลขมหาจักรขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่